ทุกคนตอนนี้นะคะ ป้ากระป๋องอยู่ที่ร้านซี่โครงจูบปากป๊ากับม๊าค่ะ อยู่ตรงคลองทวีวัฒนานะคะ ร้านเขาแต่งน่ารักมาก มีที่จอดรถได้สบายๆเลยค่ะ อยู่ตรงข้ามนี้นะคะ เราก็จอดได้หมดเลย ร้านซี่โครงจูบปากป๊ากับม๊านะคะ บรรยากาศน่ารักมากๆค่ะ เขาก็จะเอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำนะคะ เป็นสีเหลือง มี2ชั้นค่ะ แล้วก็มีบริเวณด้านหลังด้วยนะคะ ข้างในเขาก็ทำแบบสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ใกล้จะฮาโลวีนแล้วค่ะ เขาก็แต่งให้มาเป็นรูปตรงนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะทุกคน มองกลางคืนก็น่ากลัวอยู่ มี2ชั้นค่ะ มีชั้นล่างนะคะ ข้างบนนู้นด้วยนะคะ ที่นั่งเขาแบบเยอะมากนะคะ น่านั่ง ใครที่มาในช่วงของตอนเย็นๆนะคะ แล้วก็ฤดูหนาวเนี่ยนะคะ อากาศเย็นสบายอย่างเงี้ยค่ะ โห แนะนำนะคะเนี่ย ตอนนี้ป้ากระป๋องมาช่วงกลางวันเนาะ คนเขาก็ยังไม่มากัน น้องเขาก็แต่งกำลังแต่ง ฮาโลวีนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ด้านหน้าเขาก็ยังแต่งไม่เสร็จค่ะเขาจะทำผีทำอะไร
เนาะ ใช่ๆตะกี้ออกไปยืนแล้วมีผีอยู่ยืนอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกัน
กลางคืนก็จะมีเหมือนอะไรนะเป็นควันควัน
อ๋อเหรอคะ โอ้นี่ร้านเขาก็แต่งน่ารัก
จะมีดนตรีสดอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ นี่คือบรรยากาศในร้านนะคะเนี่ย น่ารักมากๆเลย อืม